ສະບາຍດີທຸກຄົນ สถานที่มีชื่อเสียงยอดนิยมอันดับหนึ่งในนครหลวงพระบางก็คือตาดกวางสี มื้อนี้วันที่ สิบห้า เมษายนเป็นวันเนาบุญปีใหม่ลาว เป็นอีกหนึ่งสถานที่จุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทางภายในและต่างประเทศที่จะมาลิ่นน้ำอยู่ที่ตาดกวางสีดังกล่าว นี่คือภาพบรรยากาศในตอนสวยเนาะเวลา สิบสองโมงสามสิบเจ็ดนาทีได้มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลออกมาจากตัวเมืองเนาะเพื่อจะมุ่งหน้ามาสถานที่ดังกล่าวนี่ จุดนี้แม่เป็นจุดรอท่าขึ้นรถเนาะหลังจากที่ได้ซื้อปี้แล้วเพิ่นจะให้เฮามารอท่าอยู่ในขอบเขตบริเวณดังกล่าวนี้ บรรยากาศตอนนี้แม่นมีผู้คนหนาหลายหนาแน่นพอสมควรเนาะที่จะเข้า เดี๋ยวข้าพเจ้าจะนำพาทุกท่านไปเบิ่งบรรยากาศภายด้านในอยู่เทิงตาดเนาะว่าจะเป็นแนวใดและอีกอย่างหนึ่งปัจจุบันนี้เพิ่นได้มีการเปิดสถานที่ท่องเที่ยวใหม่อีกหนึ่งจุดเนาะอยู่เทิงน้ำตกตาดขึ้นไปอีกเนาะนี่คือจุดที่ซื้อปี้นั่นเองเนาะทั้งอ่าผู้คนผู้ซื้อและผู้ยังบ่ได้ซื้อเนาะรอถ่าคิวถือได้ว่าหลายพอสมควรเลยในเวลานี้และนอกจากนี้เนาะสถานที่เดินจอดรถแม่นเต็มหนาแน่นกันแล้ว
เม็กซิโกรถที่ได้ขึ้นรถโอ่งก้อยเมื่อกี้คนปกระไหลเว้ย
ไป
ซื้อปีมันเลยสิ ซื้อไปแล้ว เอาปีวะ
หลาย โอ้ขนมข้าวต้มเนาะเยอะแยะเต็มไปเบิดไข่ลูกได้เรื่องเนาะเบียร์ฟองหนึ่งจัดไป
มึงให้บอล
บ่ได้เสียมา โอ้คนหลายหลายหลายทุกท่านเอ้ยมื้อนี้หลายกว่าทุกมื้ออีหลีเนาะบรรยากาศโดยรวมข้างนอกข้างในเต็มแต่ผู้คนเนาะสีสันบรรยากาศตอนสวยตอนเช้าเต็มตอนแลงไปเจอกันอยู่ระหว่างเส้นทางครึ่งกลางเบิดเนาะเรียบร้อยเนาะพี่เนาะเต็มตัวผู้คนที่สำคัญก็คือเราต้องรักษาช่วยกันในเรื่องของความสะอาดรักษาช่วยกันในเรื่องของธรรมชาติให้มันแนวใดจะอยู่คงทนกันเนาะเราบ่ต้องเป็นคนที่มักง่ายเลยเนาะเอามาแล้วต้องเอากลับอันนี้ประชาสัมพันธ์เนาะทุกท่านนี่เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างชมบรรยากาศย่างเลาะเบิ่งกิจกรรมของการละลิ้นสวยงามหลายเนาะคนคนมาหลายหลายทุกคนน้ำก็อยากว่าอันแน่ๆเนาะจุดนั้นอ่ะถ้าว่ามาในตอนประมาณเดือนสิบเดือนอ่าสิบแล้วน้ำค่อนข้างว่าจะเย็นสบายเลยจุดนั้นค่อนข้างว่าจะดีเรียบร้อยนักท่องเที่ยวเพิ่นพากันมาเล่นน้ำมาอาบน้ำเดี๋ยวไปทุกท่านไปขึ้นไปเบิ่งทางในส่วนของทางด้านเทิงกันตื่มว่าเป็นแนวใดอึบอึบอึบอ่าตอนที่ข้าพเจ้าเข้ามาทางด้านหน้าเนาะรถก็ติดกันในส่วนทางด้านหน้าแล้วนี่นอกจากตาดกวางซียังจะมีตาดแส่ทุกท่านตาดแส่ก็เป็นอีกหนึ่งน้ำตกตาดได้ที่ว่าสวยงามแล้วก็น้ำเย็นดีแต่ว่าปัจจุบันนี้น้ำค่อนข้างว่าจะแห้งลงแน่แล้วล่ะเนาะบ่บ่บ่หลายปานใดละสำหรับอยู่ที่ตาดแส่นั่นน้ำน้อยเนาะทุกท่านน้ำน้อยน้ำน้อย แต่ว่าคนมาหลาย นี่คือภาพบรรยากาศในวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันยี่สิบสี่ บุญปีใหม่ลาวเป็นมื้อเนามื้อลิ้นมื้อเที่ยวเนาะมื้อบ่ให้โศกบ่ให้เศร้าเด้อคันเว้าตามความเชื่อของคนลาวเฮาแล้วเนาะให้เฮาลิ้นให้เฮาม่วนเฮาซื่นบ่ให้มีการเจ็บการเป็นเนาะ เบิ่งพูดนะผู้คน พูดเนาะพูดเนาะ อ๋อหลายตายตายตาย เดี๋ยวข้าพเจ้าเก็บภาพบรรยากาศแล้วกันเนาะอ่าไปเบิ่งแล้วจึงสิเลี้ยงลิ้นน้ำกันเนาะ โอ้ เย็นเย็นเย็น แต่ว่าเพิ่นก็มีป้ายให้ระวังอยู่ได้เนาะสำหรับ เนาะระวังมือระวัง อ่า บ่คิดเนาะว่าคนจะมาหลายบ่คิดว่าคนจะขนาดนี้เนาะ ในจุดนี้ จุดนี้น่าจะโดดคักเลยเนาะ ทางด้านนี้เห็นเพิ่นผู้คนเพิ่นพากันโดดน้ำจุดนั้น เออ เย็น คัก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  โอ้ เดินเลย โอ้ บ่าวเกาหลี ป้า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  คนแถวคนวาเนาะจุดนี้ ทั้งคนลาวคนต่างชาติที่มาลิ้นมาอยู่นี่ เดี๋ยวเอาไปเฮ็ดภารกิจแล้วเขาจึงมาลิ้นน้ำ
น้ำขุ่น
ด้านเทิงไปด้านเทิงไปในส่วนของทางด้านเทิง ด้านเทิง จะมีอยู่ปะ เก็บภาพบรรยากาศเที่ยวชมก่อนก่อน ความสวยงามธรรมชาติ ต่อต่อต่อพูดอ่ะ คน อันนี้ค่ะเป็นการที่ว่าเขาหนีฮ้อนมาเพิ่งเย็นเนาะ
예. 그래서 이 바지 아까 말씀드린 거 이십만 원짜리 하나.
กลับจากตาดกวางซีไปก็กลับเข้าไปในตัวเมืองไปลิ้นน้ำต่ออยู่เส้นทางสายหลักของในตัวเมืองคุณจุดนั้น และเรื่องกันเนาะต่ออ่าจุดนี้ยังบ่ทันได้ฮอดได้นิ้วคานเพราะว่าสายของน้ำอ่าตรงตาดกวางซีนี่มันจะยาวยาวลงมาแล้วจุด ในครั้งนี้ข้าพเจ้าจะขึ้นไปจุดสูงสุด ของน้ำตกตาดเลยเนาะจุดถึงเลยแหละเนาะ ว่าจะเป็นเอาใดเพราะหน่อยคนได้เนาะที่จะเห็นว่าจุดกำเนิดของน้ำตกตาดกวางซีนี่แมนอยู่ใสแหละมันเป็นแนวใด เราจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ อึบอึบ อ๋อ ระยะทางจาก ตัวเมือง นครหลวงพระบางเนาะออกมาหาตาดกวางสีระยะทางสามสิบเจ็ดกิโลเมตรใช้เวลาสามสิบปลายนาทีของการที่เราจะเดินทางมาฮอดสถานที่ดังกล่าวนี่ มาสะดวกสบายเนาะอาจจะเช่าเป็นรถจักรมาหรือเขาอาจจะเหมาเป็นรถมาหรือเขาจะให้รถ เพิ่นพามาเนาะ นี่จุดนี้คือเป็นอีกจุดหนึ่ง สำหรับลิ้นน้ำเนาะลิ้นได้เนาะลงลิ้นได้ลงลิ้นได้เพิ่นก็บ่ได้ ห้ามนะแต่ว่าจุดนี้ค่อนข้างว่าจะคักกว่า เย็นกว่าเนาะ นี่ทุกท่าน นี่เนาะ ข้าพเจ้ามักวังนี่หลายกว่าเนาะเพราะว่ามันจะมีหนึ่งก็คือจะมีต้นไม้ แล้วก็จะบังแล้วข้างน้ำก็ค่อนข้างว่าจะใสจะเย็นคักกว่าในเนาะสำหรับวังนี่ มันจะมีเป็นวังเป็นวังไป เป็นจุดเป็นจุดไปเนาะสำหรับให้เราได้ ลิ้น หลังจากแล้วปีใหม่ไปก็ก้าวเข้าฤดูฝนของบ้านเฮาแล้วได้เนาะก็ลิ้นบ่ได้แล้วได้เนาะจากนั้นก็จะเป็นฤดูฝนน้ำป่าน้ำอันนั้นมาแล้วก็ได้แต่ในช่วงนี้แหละทุกท่านในระยะนี้เนาะที่ยังสามารถลิ้นน้ำยังสามารถลงได้ไปไปต่อในส่วนของทางด้านเทิงว่าจะเป็นเอาใดความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติความอุดมสมบูรณ์ของป่าถือว่ายังพอหลายให้เราได้เห็นอยู่เนาะเขาก็จะย่างขึ้นมาตามเส้นทางที่เพิ่นกำหนดให้เราเลาะขึ้นมาแบบนี้เองนี่จุดนี้พี่เนาะหาลงได้ลิ้นได้ใสสบายจุดนี้ค่อนข้างว่าจะโอเคกว่าเย็นทุกท่านเย็นลายเย็นลายจุดจุดนี้เย็นน้ำใสสำหรับจุดนี้วางนั่นเนาะเป็นแต่ลิ้นนะจุดนั้นน้ำค่อนข้างว่าจะใสแล้วก็เย็นกว่าจุดอื่นถามว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวที่ข้าพเจ้าสัมผัสได้มีนักท่องเที่ยวจีนเกาหลีเวียดนักท่องเที่ยวภายในแล้วก็นักท่องเที่ยวไทยส่วนอ่ามีส่วนอยู่นะแต่ก็บ่หลายเพราะว่าอ่าอยู่ในช่วงของเทศกาลก็คือปีใหม่ลาวอ่าแล้วก็สงกรานต์นั่นเองเนาะ นี่เนาะทุกคน จุดนี้อ่าถ้าว่าเป็นในช่วงหน้าฝน จุดนี้จะเป็นจุดที่ว่า เป็นจุดที่ว่างามที่สุดเลยที่ข้าพเจ้าเคยได้มาถ่ายได้มาสัมผัสในหลายครั้งหลายเทื่อ สำหรับจุดนี้ สำหรับน้ำตกตาดสายนี่ ไปไปเบิ่งต่อ อันนี้เป็นการนำพาทุกคนเที่ยวชม ห้ามเนาะ ไฟห้ามเนาะในจุดนี้ห้ามลิ้นห้ามอาบ จุดที่เพิ่นอนุญาตให้ลิ้นให้อาบก็คือจะมีต่างหากเนาะ จุดที่ห้ามก็คือห้ามนั่นเองคือจุดภายในเทิงนี่คือห้าม พูนเนาะทางด้านเทิงก็คือจุดสูงสุด จุดบริเวณของน้ำตกตาดนั่นเอง โอ้ สวยงามหลายอากาศเย็นสบาย ฮอดแล้วเนาะ อืม โอเคน้ำใสดี สบายสบาย จุดด้านถึง คักสุดทุกทานจุดนี้ พูดนะ มุมนี้ถือว่าเป็นมุมที่สวยงามที่สุดเลย สังเกตเบิ่งเนาะจากมุมนี้เขาแนมไปด้านนี้ เหมือนว่าจะอยู่ใน
เทพมีอย่าง
ความสวยงาม สีน้ำมรกต
โอ้น้ำน้อยเนาะ กินโดนหรอ
ข้าพเจ้ามักมันมันในจุดนี้มุมนี้ โอ้อยากอยากว่าลาบแล้วได้ทุกทานที่บินโดรนเนาะสุดแล้วนี่บินโดรนก็มาบินอยู่นี่เบิดเงินอ่ะสามล้านสี่อยู่นี่เนาะ ตกน้ำเลยตกน้ำได้เปลี่ยนอันกิมบอลได้เปลี่ยนอันมอเตอร์มันใหม่เบิดเงินสามล้านสี่เนาะโดรนตกอยู่นี่เนาะปีอ่ามาบินสุดแล้วนี่
มีภาพอีกเซิร์ชป่ะ
ก็เลยเฮ็ดให้อยากลาบเลยเนาะที่จะมาบิน มุมนี้เนาะ เพิ่นปรับปรุงใหม่เนาะทางราชาหารชนนี่เนาะยังบินมา เอาว่าโซ่สวยงามหลาย เป็นมุมที่ว่าสวยงามหลายทุกท่านมุมนี้ สวยงามสวยงามสวยงาม น้ำสีเขียวมรกตเนาะ คักหลายคักหลาย
เลิกวะ ได้แล้วได้แล้วอัน
คักหลายคักหลายทุกคน นี่แหละเนาะคือ สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม สถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคน หากว่าได้มาหลวงพระบางแล้วต้องได้มาสัมผัสแล้วต้องได้มา มันก็คือน้ำตกตาดกวางซีนั่นเองเนาะเป็นน้ำตกตาดที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นน้ำตกตาดที่ได้รับความนิยม ของนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ นักท่องเที่ยวทางภายใน แล้วก็เป็นจุด เช็คอินของไฮไลท์ของหลายๆคน ที่มาดังกล่าวนี่เอง มาเห็นจุดนี้แล้วก็คิดเห็นภาพเจ้าของตอน โดรนตกเนาะ
行吧，走吧，走吧，走吧。
เดี๋ยวข้าพเจ้าซี่ว่าจุดโดรนข้าพเจ้าตกจุดใด ตัวนี้เนาะ นี่เนาะงาไม่งานี่แหละเนาะ ที่โดรนบินมาต่ำปีกมาต่ำแล้วมันตกตกกับตกลงนี่แหละเนาะสุดแล้วดิ งามเลย เป็นวังเลยเนาะ
หมดให้วะสัน เอาสิให้
มายามใดก็สวยงามยามนั้นเนาะ